สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้รวยคูณทองจะพาชมเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธครับ เหรียญรุ่นรับเสด็จ นี่ครับสวยๆงามๆแบบนี้เลยครับ ความสมบูรณ์นี่ 100% เลยทีเดียวสำหรับเหรียญรูปไข่นะครับ เหรียญรูปไข่ครึ่งองค์เจาะหูห่วงแล้วก็ใส่ห่วง พระออกเมื่อปีพ.ศ. 2536 นะครับ เป็นรุ่นรับเสด็จออกเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน ปี 36 ต่อโค้ดคูณเต็มใบแบบนี้ครับนี่ ถือว่าหายากครับ ต่อโค้ดคูณแบบเต็มใบแล้วก็สะดุ้งไปด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอยสะดุ้งไปด้านหลัง นี่ครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ จำนวนการจัดสร้าง 100,000 เหรียญ บล็อกอแตกนิยม อแตกตรงนี้นะครับ อเริ่มแตก ตรงคำว่าหลวงพ่อคูณนี่ตรงออ่างนี่ครับ จะมีรอยแตก นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ตรงออ่างแตกจากขอบขึ้นไปหาออ่างตรงนี้นะครับ เป็นบล็อกอแตก ราคาตอนนี้นะครับ ราคาสำหรับรุ่นรับเสด็จเริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณ ด้านหลังจะมีเส้นสาย นี่นะครับ เส้นขนแมวรอบๆตัวหนังสือ ดูรอยสะดุ้งนะครับ ต่อโค้ดคูณเต็มใบแล้วก็สะดุ้งถึงด้านหลังแบบนี้ นี่นะครับ ถือว่าสวยงามและน่าเก็บอีกรุ่นหนึ่งสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ราคาก็ยังจับต้องได้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ